ครับผมวันนี้เราสองคนก็มารายการสนามข่าวบันเทิงครับดีเลยวันนี้ได้เจอคุณ
ครับผมใช่แล้วครับ ปรินครับ
ปรินตัวเป็นครับผมผมประพลครับวันนี้ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณหน่อย
ผมปรินครับ เรื่องง้อเมีย
อ่าผมอยากมีลูกเพิ่ม
มันไม่ใช่เรื่องยากเดี๋ยวจะบอกอะไรให้นี่เรามีลูกกันหมดแล้วนะอเมริกายังไม่มีเลยต้องเห็นใจเขา
ครับ ต้องไปสอน
ถูกต้องครับ
ต้องคุณแหละ
คือการง้อเมียหรือว่าทำให้มีลูกเพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยเอางี้คุยกันนานนั่งคุยกันมา
ทำไงฮะทำไงฮะ เอาแบบฉบับย่อ
ฉบับย่อคือเราต้องหาบรรยากาศที่ดี
อ่ะ
ผู้หญิงจะเคลิบเคลิ้มไปกับเราในบรรยากาศที่ดีฝนตกหน่อยๆมีกระท่อมหน่อยๆมีเสียงคลื่นซัดสาดหน่อยๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลย
ครับผม แล้วก็ทำเลย ก็ฝากติดตามชมด้วยครับคืนนี้ผมพิศวาสตอนจบแล้ว
มี ครับผมต่อด้วยของผมเลยครับไอต่อด้วยเมกาเลย
ครับ เมคาพารวยก่อนก็จบวันพฤหัสนี้แล้วเหมือนกันคนเหนือคนและก็ที่สำคัญศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาดครับ
ใช่ครับ คนคน โซ่เวรีครับจบเช่นกันวันอาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ